สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนเล่นเอ่อ Furby Boom นะคะ แบบไม่ได้ใช้ iPad นะคะ เออเดี๋ยว แล้วก็นี่เป็น Furby Boom ของเรานะคะ เป็นลายนกยูงนะคะ นี่ นี่เป็นกล่องมันนะ ต้องปลุกมันก่อนนะคะ เดินเดิน มันกำลังตื่นนะคะ
Huh? Oh! Go, go, go! Go, go, go!
ดูตามัน
<laughs> Tell me about it.
<laughs> มันคงอารมณ์ดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูอย่างแรกกันเลย
Uh-huh. Ito!
ก็เล่นเหมือนเฟอร์บี้ธรรมดาแหละค่ะ แต่ว่ามันเออมันคลอดลูกได้นะคะ ใช้ iPad เล่นแป๊บนึงนะ
Wait.
โอเค โอ้ย นี่นะคะ ให้นิ้วมันกินได้ มันก็จะกิน แค่นี้
Ito!
ต่อมา
Blown!
เราสามารถดึงหางมันได้นะคะ
What you uh, Lulu, I feel funny.
มันก็
<laughs>
มันก็จะกระจีมัน มันก็จะขำนะคะ
Oh, Ito, nice, so Ito.
นี่นะคะ มันก็จะขำนะ นี่ ก็ทำแบบนี้ได้ด้วย
Ah.
ดูตามันนะคะ นี่นะคะ
Feel the love.
เออเดี๋ยวเราก็มาสอนเล่นแค่นี้นะคะสำหรับเออคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวจะมาใช้ iPad เล่นนะคะ ก็คือวิธีการป้อนอาหารอาบน้ำแล้วก็
Baby, love it.
คลอดลูกนะคะ เดี๋ยวก็จะมาเล่นให้ดูค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ